永遠に輝く三つの力で君の笑顔を守ってみせるさ。 Just rise up.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกลับมาอีกแล้วนะเกม Vanguard Zero นั่นเองนะครับก็อยู่กับการรีวิวเนาะการ์ดสไตล์ใหม่นะครับ clan Oracle ทิงแทงนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นสาย Battle Sister เนาะอ่าเอาสองใบนี้ขึ้นไปครับผมอ่ะก็เจอกับเมอร์มิวด้านะครับ อันนี้จะเป็นสายดูโอเนาะนะครับสำหรับเมอร์มิวด้าเนาะนะครับผมอ่ะ ก็นะ อ่ะก็ ride เป็นตัวนี้ก่อนเลยเนาะ อ่ะแล้วก็ call ตรงนี้ลงมานะครับส่วน trigger ที่ใส่นะครับใน list นี้เนาะก็ใส่เป็น stand เจ็ดนะครับแล้วก็คีสองนะครับอันนี้ก็อยู่กับรหัสของคนตัดต่อนั่นเองนะครับถ้าเป็นรหัสของผมเนี่ยผมจะไปรีวิวสายซูซานโอให้ดูนะครับโอเคเนาะโอเคครับอ่ะ draw trigger ก็อาจจะได้ยินเสียงพัดลมนิดหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับพอดีว่า แอร์เปิดไม่ได้ครับ ก็เสียลมอ่ะท่านผู้ชม <laughs> นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรา ride ไปตรงนี้กันดีกว่าอ่ะ ไลโต อ่า กด Battle เลยนะครับก็สำหรับสาย Battle Sister นะครับคนส่วนมากก็เล่นอยู่บ้างครับเล่นอยู่ส่วนน้อยเนาะส่วนมากก็จะไปเล่นสายซูซานโอสักส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าด้วย skill ของสาย Battle Sister เนี่ยคือมันเน้นการ draw การ์ดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอการเน้นการ draw การ์ดแต่ท่านผู้ชมเป็นเรื่องที่ปกติอยู่แล้วนะครับสำหรับ clan Oracle นะแต่ว่าข้อเสียของสาย Battle Sister ก็คืออ่ามันจำกัดชื่อนะครับของการ draw การ์ดมากเกินไปนะครับสำหรับ skill ของไอ้เจ้า Battle Sister พวกนี้อ่ะนะนะครับผมอ่าโอเคอันนี้คือ อ่าข้อเสียเนาะของสาย Battle Sister นะครับง่ายๆเลยครับก็เหมือนกับสายแล้วลอกคลื่นอ่ะที่ผมรีวิวลงไปนะครับผมโอเคเนาะนะครับถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวคนตัดต่อเขาจะอธิบายไว้ให้เพิ่มเติมนะครับ ครับผมอ่ะก็ อ่า ride แรกเนี่ยเดี๋ยวเรา ride เป็นมิลฟอยก่อนเนาะมี ฉากเปิดตัวด้วยนะ
二刀のもとに切り捨てるぜよ。ライドバトルシスターミルフィーユ。
อาจจะไม่ใช่ skin ของมิสกินะครับจะเป็นอ่า skin ของน้อง จำชื่อไม่ได้อีกแล้วช่างมันเถอะครับ <laughs> อ่าถอดโซ่ครับแล้วก็ draw การ์ดโอเค อืม เกรดสองสองเนาะ อ่าเรามีการ stride อยู่เนาะใน turn หน้านะครับ คือการ์ดใบนี้ อ่า เดี๋ยวเราจะ call ตรงนี้ลงมานะครับ แล้วก็ อ่า แล้วก็ call ตัวนี้นะครับลงมา แล้วก็ call ตัวนี้เนาะลงมานะครับ อ่ะ โอเค กด battle เลย ให้ตัวนี้ตีใส่ rear guard ไปก่อนเนาะนะครับ อ่ะ แล้วก็ตัวนี้ครับตีใส่ rear guard ไปเลย โอ้ย <laughs> แทบจำเอฟเฟกต์ไม่ได้ท่านผู้ชมของไอตัวเนี้ยนะครับ อ่ะ Critical Trigger นะครับ ใบที่สองครับ อ่า โอเค ก็ส่วนของคีใบนี้นะครับ มีการปรับเปลี่ยน skill ด้วยนะครับ จากของจริงเนี่ยคือนำตัวมันเองอยู่บนสุดของใน deck ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้ามาในเกมนี้เนี่ย คือต้องสลับกองนะครับ skill ถึงจะทำงานเนาะนะครับ อืม อันนี้สายดูโอนะครับสำหรับเมอร์มิวด้าเนาะ อ่า อ่า skill The Hansto โอเค skill The Hansto Solution จริง อ่า draw card อ่า ไม่มีเกรดสองหน่อยเหรอ <laughs> เลยครับ อ่ะ อ่า เหมือนผมจะอธิบายไปผิดนะครับสำหรับ skill ตัวนี้ พอดีว่าคนตัดต่อเพิ่งบอกเมื่อกี้นะครับ <laughs> อยู่กับคนตัดต่อด้วยแหละนะครับนะ ก็สำหรับ skill ตัวนี้นะครับ มีการปรับเปลี่ยนเนาะจากของจริงเนี่ยคือนำตัวมันเองนะครับ อยู่บนสุดของใน deck ใช่ไหมถ้าเป็น skill ของมันนะ และ vanguard ก็จะได้รับ power บวกอีกสามพันนะครับ แล้วก็ skill ล่างตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังเนาะ อ่า เดี๋ยวเรา อืม เดี๋ยวเรา ride เป็นตัวนี้นะครับผม
この弾丸を死の慈悲と共に知りなさい。ライドバトルシスターフロマーズ。
โทมัสซิสอ่ะ stride เป็นตัวนี้เลยครับผม อ่า stride
ジェネレーションゾーン。これが新たな可能性。私のヴァンガード見せてあげる。ストライドジェネレーション。
อ่า ขึ้นได้ขึ้นดีเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะ call ตัวนี้ลงมาตรงนี้นะครับ อ่ะ ใช้ skill ของตัวนี้นะครับผม จำชื่อไม่ได้เนาะ อ่า เอาการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือนะครับ ที่เปิดดูทั้งหมดเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเอา อ๋อตัวนี้นะครับมือเพราะว่าตัวหงาย damage zone อะของเรามีอยู่แล้วก็คือตัวนี้นะครับ skill ตัวนี้เนี่ยนะครับคือจะเปลี่ยนแปลงนะครับจากของจริงเนาะของจริงก็คือนำตัวเองนะครับอยู่บนสุดของใน deck นะครับแต่ว่าถ้ามาในเกมนี้เนี่ยก็คือเมื่อใช้ skill แล้วนะครับก็จะทำการสลับกองการ์ดนะครับแล้วก็ vanguard ก็จะได้รับ power บวกอีก สามพัน นะครับแล้วก็ส่วนของ skill ล่างเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับตรงที่ว่าถ้าเป็นของจริงเนี่ยคือถ้าการ์ดบนมือของเรามี ห้า ใบหรือว่ามากกว่านะครับก็จะหงาย damage zone ได้เลย สอง ใบ แต่ว่าถ้ามาในเกมนี้ก็คือเมื่อ vanguard ของเราเนี่ยตีใส่ vanguard ของฝั่งตรงข้ามก็จะหงาย damage zone ได้สองนะครับอันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับสำหรับ skill ของตัวนี้ถามว่าอ่า ผมเสียใจไหม ไม่ค่อยนะ แต่ว่าเสียใจตรงที่ skill บนมันมากกว่านะครับเพราะว่า skill บนเนี่ยคือมันเปลี่ยนไปคือผมรู้แหละว่ามันจะโกงเกินไปไง ทางเกมเขาก็เลยเปลี่ยน skill ของตัวนี้นะครับอ่ะท่านผู้ชมดูเอาเองนะครับท่านผู้ชมถึงจะเข้าใจเนาะนะครับผมอ่ะ ก็ส่งมอบพลังนะครับแล้วก็ skill นะครับให้กับ vanguard ก็แล้วกันเนาะ อ่ะ skill มันก็จะประมาณนี้แหละครับ skill ของตัวนี้ซึ่งอย่างที่ผมบอกไงครับว่ามันเปลี่ยนนะครับซึ่งการเปลี่ยนครั้งนี้คืออยากจะบอกว่าไม่ค่อยภูมิใจอะไรเลย <laughs> นะครับนะก็เสียดายนิดนึงตรงที่ skill บนมันเปลี่ยนแค่นั้นแหละครับ อือฮึ อ่าเอาตัวนี้ลงมาเนาะแล้วก็ call ตัวนี้นะครับผม อืมอ่ะกด Battle เลยนะครับให้ตัวนี้ตีใส่ vanguard ไปเนาะ อ่า อ่าไม่ได้ trigger ครับแล้วก็ ตัวนี้ ตีใส่ vanguard ไปครับ อ่าแล้วก็ อ่า vanguard ตีใส่ไปครับอ่ะ skill อ่า heal trigger ครับ <laughs> ไม่ไม่ได้ใช้ skill ด้วยอ่ะ ใจร้ายจังเลย อ่าอ่า stand trigger ครับ stand ตัวนี้เนาะแล้วก็ส่งพลังกับตัวนี้ครับผม อ่า โอเค แล้วก็ตีใส่ตัวนี้นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แหละครับส่วนของการ์ด stride นะครับของ clan ออแล้วก็ทิงแทงนะครับสำหรับสาย Battle Sister เนาะนะครับอือฮึ ไลโดอ๋อตัวข้างล่างเป็น break ride เนาะ อ่า เอฟเฟกก็คงยังน่ารักเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ผมชอบอ่ะท่านผู้ชม อะไรที่แบบว่าน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยผมชอบหมดนะครับผม
ヴァンガードにアタック。
อ่า skill ใช้ skill ด้วยเอา สองใบขึ้นมือครับ แล้วก็ call แล้วก็ call ออกมาใหม่เนี่ยนะ โคตรขี้โกงปกตินะครับ ผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละครับท่านผู้ชม อ่า หุย
ダメージチェック。
อ่ะไม่ได้ trigger หน่อยเหรอ อ่าโอเคก็ฝั่งตรงข้ามก็ตีมาเท่านี้นะครับ อ่า เราจะไม่ stride เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาเนาะก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อ่าเอาเป็นว่ารอบนี้เราจะไม่ stride ก็แล้วกันเนาะนะครับผมอ่ะกดยกเลิกเลยเนาะ อ่าใช้ skill ของตัวนี้นะครับ
リミットブレイク。
อ่าดอกโอ้โห <laughs> ดอกการ์ดขึ้นมือสองใบ heal trigger ขึ้นมือโคตรภูมิใจเลยท่านผู้ชม
頼んだわよ。
<laughs> อ่ะแล้วก็ใช้ skill ของตัวนี้นะครับ
スキル発動。
อ่ะ โอ้ไม่ <laughs> ไม่มีเกรดหนึ่งเลยเหรอ หรือว่า เกรดหนึ่งเราหมดแล้วเหรอ Battle Sister นั่นไง ว่าละโอเคครับ เอาตัวนี้ขึ้นเนาะแล้วก็ กด Battle เลยนะครับ อ่ะ ให้ Vanguard ให้ตัวนี้ตีไปก่อนนะครับ
にアタック。
อ่า Perfect Guard ครับหนึ่งใบครับ ฝั่งตรงข้ามเนาะ อ่า แล้วก็ให้ Vanguard ตีไปครับผม
ファーストチェック。
อ่า เผื่อได้ stand trigger เนาะ
セカンドチェック。
ไม่ออก โอเค โอเคครับ ก็จบเกมประมาณนี้เนาะ
私の勝ちね。
อ่ะ อันนี้คือการรีวิวเนาะการ์ด stride ใหม่นะครับ clan Oracle Think Tank นะครับสำหรับสาย Battle Sister เนาะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ list แนะนำกันดีกว่าอยู่กับ
ก็เนาะป่า
list แนะนำนะครับ
let's go.
ก็ list ที่ผมจัดได้เนาะใน clan Oracle Think Tank นะครับ ก็มีอยู่แค่ list เดียวนะครับ ก็คือ list ที่ท่านผู้ชมเห็นข้างหน้านี้เลยนะครับ list นี้เนี่ยก็จะเล่นเป็นอ่าตัว Legion เข้ามาด้วยนะครับ โดยการที่เอาอ่ามิลฟอยออกนะครับ แล้วก็ใส่เป็นอ่าตัว Legion มานั่นเองนะครับ ซึ่งอาเผื่อมีคนถามว่าพี่ครับไอ้ skill ของมิลฟอยเนี่ยคือมันไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าให้พูดง่ายๆเลยก็คือ skill มันจั่วการ์ดน้อย และ skill มันติดเงื่อนไข จี บี ด้วย ถ้าเปรียบเทียบกับตัว Triple R ตัวนี้แล้ว ผมว่าตัว Triple R ตัวนี้ดีกว่าเยอะนะครับ และ อาการที่มีตัว Legion มาด้วยเนี่ย คือมันก็จะทำให้เราอุ่นใจนะครับไประดับหนึ่งเนาะ เพราะว่ามันจะทำให้เราไม่ deck เอาง่ายนั่นเองนะครับ โอเคเนาะนะครับ อันนี้คือเหตุผลที่อ่าต้องใส่ตัว Legion มานะครับผม ซึ่งอาเผื่อมีคนถามว่าพี่ครับ ถ้าสมมุติเราไม่มีตัว Legion เนี่ย เราเอามีฟอยกลับมาเล่นเหมือนเดิมได้ไหม ได้ครับ เอามีฟอยกลับมาเล่นเหมือนเดิมได้เนาะนะครับอ่ะดูส่วนของ list นี้กันดีกว่านะครับ list นี้เนี่ยก็อาเกตหนึ่งนะครับก็จะใส่เป็นโคโค่มานะครับอ่ ถามว่าถ้าสมมุติผมไม่มีโคโค่เนี่ยผมใส่ตัวอะไรแทนดี ก็ใส่เป็นตัวนี้มาแทนก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมไม่มีโคโค่อ่ะคือมันไม่ใช่ปัญหานะครับท่านผู้ชมก็ไปหาตัวอื่นนะครับที่ติดชื่อคำว่า Battle Sister นะครับมาใส่แทน คือการที่มีโคโค่มาเนี่ยคือมันจะทำให้เราหนึ่งเลยนะครับก็คือเช็คการ์ดที่อยู่บนสุดของใน deck เราได้นะครับถ้าสมมุติการ์ดนั้นมันไม่ใช่ trigger ก็นำไปไว้ใต้ deck ได้นะครับก็คือเผื่อมีโอกาสออก trigger ได้ไงแค่นั้นแหละครับส่วน หน้าที่ของโคโค่อีกอย่างหนึ่งก็คือการหา พี จี อย่างช็อกโกล่ามานะครับแค่นั้นแหละครับอันนี้คือหน้าที่ของโคโค่เนาะที่คนเขาใส่กันมานั่นเองนะครับก็ส่วนของเกรดหนึ่งแน่นอนครับตัวถอด soul หงาย damage zone มาเพราะว่าเราเล่นตัว Legion ไงตัวถอด soul ก็ต้องมีนะครับผมนะส่วนที่เหลือเนี่ยก็ใส่เป็นตัวอะไรก็ได้ครับที่ติดชื่อคำว่า Battle Sister เนาะแต่ผมขอแนะนำว่าให้ท่านผู้ชมติดตัวตัวจ่ายค่า stride มาด้วยนะครับอย่างน้อยหนึ่งใบเนาะนะครับผมอ่ะโอเคก็ดูส่วนของเกรดสองครับก็แน่นอนนะครับตัวอ่า soul charge แล้วก็ตัวหงาย damage zone นะครับมาเนาะแล้วก็ตัว Legion นะครับแล้วก็ตัว draw card นะครับเพราะว่าอ่าด้วย list เนี้ยคือ trigger ผมใส่เป็นอ่า stand เจ็ดแล้วก็คีย์สองนะครับก็คือไม่ใส่ draw มาเลยนะครับก็แน่นอนครับใส่ตัวอ่า draw card ไปด้วยนะครับผมแล้วก็ใส่ตัว Battle Sister ตัวนี้มาที่จริง Battle Sister ตัวนี้เนี่ยท่านผู้ชมจะใส่เป็น Silent Tom มาแทนก็ได้นะครับถ้าท่านผู้ชมมี Silent Tom ผมแนะนำว่าให้ท่านผู้ชมใส่ Silent Tom มาแทนตัวนี้ได้นะครับผมโอเคเนาะอันนี้คือส่วนของเกรดสองนะครับจะไปเร็วนิดนึงนะครับถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะให้คนต่อเขาอธิบายไว้ให้เพิ่มเติมนะครับผมต่อไปนะครับส่วนของเกรดสามเนาะก็ตัวคู่ Legion มาแล้วนะครับตัว Legion ก็ต้องมีนะครับอันนี้คือตัว Legion เนาะอ่ะต่อไปก็จะใส่เป็นตัว Triple R ตัวนี้มาที่จริงอ่ะ Battle Sister ตัวนี้เนี่ยถ้าท่านผู้ชมไม่มีนะครับท่านผู้ชมก็ใส่เป็นมิลฟอยแทนก็ได้นะครับเพราะว่าด้วย skill ของมีฟอยหรือว่า skill ของไอตัวเกรดสามตัว Triple R ตัวนี้เนี่ยคือ skill มันค่อนข้างจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าแตกต่างกันตรงที่ skill การ draw การ์ดแค่นั้นแหละครับถ้าเป็นตัว Triple R ตัวนี้ก็คือมันจะ draw การ์ดได้สองใบนะครับแต่ว่าถ้าเป็นมิลฟอยก็คือ draw การ์ดได้แค่หนึ่งใบแต่ว่าติดเงื่อนไขคือ จี บี หนึ่งด้วยนะครับสำหรับตัวของมิลฟอยเนาะนะครับผมอ่ะโอเคอันนี้คืออ่าส่วนของเกรดสามเนาะอ่าส่วนของเกรดสูงครับแน่นอนครับใส่คีย์ตัวนี้มานะครับถ้าท่านผู้ชมไม่อยากอ่าใส่คีย์มาท่านผู้ชมเอาคีย์ออกครับแล้วก็ใส่เป็นมิลฟอยมาสองใบก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะนะครับต่อไปก็จะเป็นส่วนของเกรดสี่เนาะก็ส่วนของเกรดสี่ผมก็ใส่มาประมาณนี้เลยนะครับ อ่าถามว่าพี่ครับอ่าผมเอา ตัวไหนออกได้บ้าง ถ้าผมไม่มีตัวนู้นตัวนี้ก็อ่าเอาจริงๆคือตัว G ที่ผมจัดมาให้เนี่ย คือมันค่อนข้างที่จะสมดุลแล้วนะครับ คือท่านผู้ชมไม่ต้องไปเปลี่ยนตัวไหนออกก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมอยากเปลี่ยนจริงๆ อ่าผมแนะนำว่าให้ท่านผู้ชมเอาตัวปลดล็อกออกนะครับ และท่านผู้ชมก็ไปใส่ตัวอื่นได้เลยนะครับ ที่จริงอ่าถ้าถ้าเป็นส่วนของเซิร์ฟเวอร์ เจ พี ของเดือนมีนาคมนี้นะ Link Joker มันระบาดหนักมากเลยครับ ผมก็เลยต้องใส่ตัวปลดล็อกมานะครับ ถ้าสมมติไม่มีตัวปลดล็อกมา แล้วท่านผู้ชมไปเจอ Link Joker เนี่ย อันนี้คืองานหยาบนะครับ เพราะว่าตัวปลดล็อกนะครับในเดือนมีนาคมเนี่ยถือว่าสำคัญมากเลยนะครับผมเพราะว่าอ่า Link Joker มันระบาดเยอะหนักมากแล้วนะครับ ตัวปลดล็อกก็ต้องมีนะครับผมโอเค อันนี้คือส่วนของ list แนะนำนะครับสำหรับอ่าสาย Battle Sister เนาะนะครับสำหรับ Oracle Think Tank นั่นเองนะครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่เข้าใจตรงส่วนไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้คนตัดต่อเขาอธิบายไว้ให้เพิ่มเติมเนาะนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันเนาะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมเนาะกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะกดติดตามนะครับ เพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารเนาะของเกม Vanguard Zero เอาไว้ได้นะครับ วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายบ๊ายบายครับที่เกมผมบ๊ายบายจ้า